สำหรับราศีกุมนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า กุมภาถึง สิบสี่ มีนานะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับมีสี่ด้านนะครับมาในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเนี่ยของราศีกุมนะครับในในเดือนพฤษภาคมนะครับ อ่าอาจจะเป็นช่วงที่มีการรอคอยนะหรือว่าจะต้องมีการ ติดต่อเจรจาในเรื่องของการทำเงินสิ่งใดหรือเปล่านะเหมือนรอคอยนะฮะในเรื่องของการเงินอยู่นะครับซึ่งในงาน ของชาวราศีกุมเนี่ยในเดือนพฤษภาเนี่ยอาจจะต้องบอกว่ามี การทำงานที่หนักหน่วงกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับอาจจะมีเรื่องของ การปวดคอบ่าไหล่ในในช่วงนี้ได้นะแบบจะมีความความเครียดจากการทำงานเพราะทำงานหนักมากนะครับ ต้องพี่ต้องแนะนำเลยนะว่า การเงินในช่วงนี้ การเงินนะการเงินเนี่ย ของของชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสเสียเงินก้อนหรือว่าสูญเสียเงิน แบบโดยกับกระทันหันไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย play safe ตัวเงินไว้ให้ดีของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภานี้ นะครับ ต่อมาในเรื่องของการงานนะครับการงานเนี่ยของชาวราศีกุมนะครับจะจะมีเรื่องที่ทำให้ เจ็บใจ นะอาจจะมีเรื่องที่คนอาจจะมาเอารัดเอาเปรียบเราทำให้แบบ ทำให้เราแบบ เหมือนเหมือนว่าหนักใจแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับของชาวราชาวราศีกุมเนี่ยก็เราก็จะผ่านมันไปได้นะ เออเราก็จะจัดการกับคนพวกพวกนี้ได้คืออย่าไปให้ค่าอะไรของเขาเยอะเขาอาจจะมาเอารัดเอาเปรียบเรานิดหน่อยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรแต่เราคือเราสามารถจัดการมันได้นะเออต่อมาในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาปีนี้ หกห้านะ ก็ อาจจะ มีเอาชาวเอาเอางี้ก่อนเอาคนมีเอาคนที่ มีมีคู่ก่อน เอาคนมีคู่เนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ย ก็อาจจะมีการถกเถียงกันหรือว่ามีการทะเลาะกันนิดนึงเพื่อแบบอาจจะมีปัญหาเข้ามาอาจจะมีการแบบปากเสียงกันเล็กน้อยๆเพื่อแบบแก้ไขปัญหาอะไรนะคุณกับเขาเนี่ยแรงพอๆกันเลยนะฮะเวลาที่จะกระทบกระทั่งอะไรกันเนี่ยฮะให้ระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ย แบบไม่ยอมกันเลยนะ แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะ end up จบด้วยดีนะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยต่อให้ทะเลาะกันขนาดไหนอ่ะก็ตัดกันไม่ขาดนะครับของชาวราศีกุมนะ อ่ะสำหรับคนที่เป็นคนโสดในชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์ เจอ เนื้อคู่นะ คู่ของคุณชาวราศีกุมในเดือนพฤษภานี้เป็นคู่เวรคู่กรรมเขาเรียกคู่มาตั้งแต่อดีตกาลอดีตชาตินะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะครับ มีเกณฑ์ที่เจอเลยแบบหรือว่าเป็นคนที่แบบเคยมารู้จักกันมาก่อนหรือแบบคนที่เคยเห็นหน้าแล้วแบบมันรู้สึกคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะมีเกณฑ์ได้เจอและได้พบและได้คุยกันอาจจะเจอกันแบบอาจจะคนหรือคนที่เคยทะเลาะกันมานานๆแบบแย่ๆกันมาอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้นะเฝ้าเฝ้าระวังให้ดีนะมีเกณฑ์อาจจะแบบอาจจะศัตรูกลายมาเป็นมิตรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้นะต่อมาในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่มีอะไรน่าเป็นกังวลแต่มีแค่กังวลอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของความคิด ช่วงนี้อาจจะไปหาเพื่อนไปสังสรรค์อะไรสักนิดหนึ่งให้ระวังในเรื่องของความเครียดของตัวเองมันจะทำให้เหมือนว่า เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าความคิดคิดมากคิดเล็กคิดน้อยคิดทุกอย่างนะแต่แต่แต่ในสถานการณ์ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะครับของชาวราศีกุมนะให้ระวังความคิดให้ดีนะชาวราศีกุมนะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูราศีต่อไปกันเลย